ครับวันนี้ก็เป็นวันที่2นะครับที่ Tönning นะครับ <coughs> ตอนนี้เราพร้อมที่จะออกไปข้างนอกแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ 11 โมงเกือบ 11 โมงแล้วครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เราจะไปทำอะไร <laughs> เดี๋ยวพาไปเที่ยวดูบรรยากาศสวยๆนะฮะ ตอนนี้เราขับรถมาหาเช่าจักรยานนะครับ แต่ว่า ร้านปิดนะฮะ <laughs> วันนี้วันเสาร์ ไม่รู้ทำไมปิดวันเสาร์ ตลกเนาะ <laughs> ก็ต้องหาร้านเช่าจักรยานต่อไปนะครับ และแล้วเราก็เจอที่เช่าจักรยานแล้วนะฮะ นั่น <laughs> ตอนนี้ก็ขี่จักรยานอยู่ตรงกลางทุ่งนะฮะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ ปกตินะฮะอยู่ในเมืองอยู่ในเบอร์ลินอย่างเงี้ยครับก็ เมืองหลวงนะครับมันก็จะแบบดูวุ่นวายวุ่นวายหน่อยนะฮะ แต่พอออกมาธรรมชาติข้างนอกเมืองก็ มันเปลี่ยนบรรยากาศดีนะ มันรู้สึกว่ามันเงียบสงบ มันสดชื่น ดู
Protection area for birds. Yeah, there are many, many different kinds of very seldom birds. So they come here to breed and live peacefully <laughs> without dogs or tourists or anything. So they have their nests here
ก็ อ๋อ
in the middle, and the cows having a spa day. Funny, huh? The cow in the water.
คือเมื่อก่อนนะครับ ดาวเนี่ยเคยมาที่นี่แล้วเขาโดนหมากัดนะฮะ ถนนเส้นนี้นะครับ เขาก็เลยต้องเตรียม
And I think
Can I see that?
I've seen it running around again.
เลยต้องเตรียมสเปรย์พริกไทยไว้นะฮะ
Should I spray in the camera?
ระแวงระแวง
Come on.
ระแวงมาก Himbeerhof Jürgens Café โอเคนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปข้างบน <laughs> ข้างหลังนี่ก็จะเป็นทะเลนะครับ แต่ไม่รู้น้ำจะขึ้นหรือเปล่าฮะนะครับที่นอร์ทซีนี่ผมก็มาเป็นครั้งที่2แล้วนะฮะ ครั้งแรกมาเมื่อ2ปีก่อนนะครับ อากาศก็ร้อนประมาณนี้นะครับ ก็มาขี่จักรยานกันแบบเนี้ย <laughs> แต่ดาเลียนี่มาตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วนะครับ ก็เขามาทุกปีนะฮะ เหมือนเป็นที่เที่ยวประจำของครอบครัวไปแล้วนะ เป็นเหมือนบ้านเกิดตัวเองไปแล้ว
No water.
น้ำลง <laughs>
I think that used to be that beach I told you about with more sand. Whatever. Quite here.
นี่ฮะ สมัยเด็กๆ 3-4 ขวบนะครับ ดาเรียมานั่งเล่นชายหาดตรงนี้นะครับ
I did this in the camera.
Yeah, very. Can I eat it?
<laughs> I think so. Don't know. I guess. Looks like normal blackberries.
No COVID.
The berries?
Mm.
Thanks. Good. Do you think a dog peed on that?
I don't know.
<laughs> I don't think so. There are not many dogs around here. It's not Berlin. Sorry, I didn't want to spoil it. I want another one.
Yeah,
There's a big one.
too big.
So is that stealing what we do right now?
I don't know.
I think so.
เออปั่นเสร็จแล้ว ปวดหลังมากเลยครับ เพราะว่าจักรยานมันแฮนด์หน้ามันต่ำนะฮะโอ้ That bike makes me backache.
You wanted the mountain bike. There are no mountains here in Nordsee. <laughs>
นี่ Thai massage.
You asked me, I drove the car 500 kilometers yesterday. I didn't get a massage from you. Mm.
อันนี้ผมเอากีตาร์มาด้วยนะครับ เป็นกีตาร์เดินทางของผมนะครับ คือเมื่อก่อนตอนไปเที่ยวที่ไหนผมก็จะเอาไปด้วยนะฮะ เอาไว้เล่นได้ทุกที่นะครับ ก็ ซื้อมานานแล้วนะฮะ แต่ว่าเวลาไปเล่นก็
Something missing. Someone has stolen the edge of your guitar.
<laughs>
Someone cut off.
ก็เวลาไปเล่นก็ อันนี้นะเป็น แอมแบบพกพา ก็เสียบใส่นี่เลยนะครับ แล้วก็ ใช้ใส่หูฟัง นี้
That you don't bother your wife? <laughs> Or what is that?
ก็
<laughs>
<laughs> เราจะไปเล่นที่ไหนก็ได้นะครับ แบบไม่ต้องรบกวนใครด้วย
I'm not bothered if you play guitar.
นี่ ขอโทษที่ไม่ได้ยินเสียงนะฮะ
Come on, show power, show power. <laughs>
ถ้าอยากจะเป็นมี mini amp แบบว่าให้คนอื่นได้ยินนะครับ ก็ ผมก็ใช้เนี่ยนะครับ เป็นแอมแบบบลูทูธ จริงมันก็มีสายมาด้วยอย่างนี้นะครับ ก็ ประมาณนี้ ก็เสียบเข้าไป
It's loud. <laughs>
นี่ฮะ แค่นี้ก็ได้แอมส่วนตัวแล้วนะครับ เอาเหน็บไว้ตรงไหนก็ได้
Bye bye. <laughs>
เหน็บไว้
You can go jogging while you play guitar, 2 in 1. Or you play football at the same time.
เหน็บตรงไหนได้ Yeah, can play every time.
Yeah, no, you can do both. Guitar and football at the same time. Go. Here, go make a goal. Here. Run, run, run. <laughs>